ที่โต๊ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับช่องอิงฟ้าสลามนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมารีวิวสลามแล้วก็ตัวตุ่นกับสติ๊กเกอร์นะคะ เริ่มจากสติ๊กเกอร์ก่อนเลยเนาะ สติ๊กเกอร์ก็จะเป็นสิบบาทนะคะ ซื้อที่แฟชั่นนะคะ ก็จะเป็นสายรุ้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีลูกโป่ง แล้วก็ภาพอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นดอกกุหลาบ แล้วก็จะเป็นคนตรงนี้นะคะแล้วมันก็จะมีอะไรไม่รู้เนาะอยู่ตรงนี้ อืม แล้วต่อไปก็จะเป็นตัวตุ่นกับสลามนะคะ ตัวตุ่นที่เขาแถมให้มากับสลามนะคะ โอเค แล้ว โอเคนี่เราได้เป็นผู้คุมกับฟอนแมนเคลือบทองนะคะ เคลือบสีทอง โอเคมาดูสลามกัน เอาสีชมพูก่อนนะทุกคน เดี๋ยวสีม่วงทีหลัง อู้ นี่สลาม สลามซื้อ มาสามสิบบาท บวกกันก็หกสิบบาทนะคะ ก็เป็น ก็แบบว่าซื้อมาจากตลาดมารวยนะคะ ยืดมาก นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะสลาม โอ้ย ติดมืออีกแล้ว นี่ โอเค โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาปิดกันนะคะ เออ ตด ตด ต่อไปสีม่วงบ้างนะคะ ก็เหมือนกันนี่แหละ รีบอีกแล้วอ่ะทุกคน ไม่ออก เอาออกอย่างนี้ไปเลย อะไร ก็ซื้อมาจากตลาดเหมือนกันนะคะ ตลาดเดียวกันเลย มารวยเหมือนกันนะคะ นี่ ยืด นี่ยืดมากนะคะ อย่างนี้นะ สีม่วงใส่ ผู้คุมนะคะ ส่วนสีชมพูใส่ฟอนต์แมนเคลือบทอง <laughs> เคลือบทองนะคะ เพราะว่ามันเคลือบทองจริง อ่า นี่ซ่า เฮ้ย อ้าย นี่ โอ้ รู โอเคแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะมาลองทำสูตรเดิมเหมือนตอนที่เคยทำกับเพื่อนนะคะ ยืด โอเค เดี๋ยวขอใส่กลับเข้าไปกัน ใส่กลับ ตดอีกแล้วเหรอ ใครตดสลามไง อ่ะมันก็จะมีความยืดอย่างนี้ <laughs> พอได้เรื่องความยืดเนี่ย เออแล้ว อันนี้มันยืดเหมือนกันนะคะ นี่ ก็จะเป็น ประมาณนี้เนาะ นี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว